ร่างของน้องลอยขึ้นมาเหนือน้ำลักษณะคว่ำหน้า
กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Identity V กับตัวละครที่มีชื่อว่า seer เนาะ วันนี้ก็จะพามาดูว่าวิธีการจูแจ็ค the Ripper แจ็คแจ็ค the Ripper จูกันยังไงนะครับเนาะ
หาล่องเรือนะ
เอาละเหมือน
หาร่างน้องกระติกอยู่นะ
อันนี้ perk ของผมเนาะ seer ผมแนะนำให้เอาซ้ายขวาแล้วก็ stun นานบวกเอ่อลุกไวไปขั้นหนึ่งเนาะเพราะว่า seer เนี่ยจะจุกไม้แรกได้ค่อนข้างดี และก็ดูดนกได้เยอะมาก ในกรณีที่คุณพกซ้ายไปเนาะ
ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำลองไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เอาล่ะเดี๋ยวย้ายไปดูเพื่อนเรากันเถอะเนาะ อันนี้ perk ของ Jack the Ripper เนาะ เอาเป็นคล้ายๆ perk เกอิชาเนาะพังไม้ไวตาแดง ยิงไปแล้วครับจังหวะนี้ พอฟูมพกสามเก้าโอเคครับ นกของ seer เนี่ยมันจะอยู่ได้เป็นเวลา สิบห้า วิเนาะ ซึ่ง สิบห้า วินั้นก็สามารถช่วยเพื่อนได้เยอะเลยนะ คือนกของ seer เนี่ยมันค่อนข้างจะมีประโยชน์ตรงที่ยื้อเวลาเพื่อนได้เนาะ อันนี้ผมส่งนกไปนะ แต่ว่าผมส่งพลาดเนาะ นก cooldown ไม่ทันเนาะ นี่เขาไม่ได้มองหลังเลยนะ เนี่ยการโจที่ดีต้องมองหลังอยู่ตลอด ต้องมองหลังบ้างนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มองหลังเลยนะ
คือทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ยังงงนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพยายามหาอยู่สองวัน จนสุดท้าย
ไม่รอดนะ
บานศาลกล่าวเจ้าพ่อเขากาแล้วผ่านไปแค่สิบห้า
นกผมกลับมาพอดีอะแต่ก็ถือว่าจู้ผ่านเกณฑ์นะฮะ
ลอยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
วันนี้บรรยากาศการรับศพของน้องกระติกหรือว่าเด็กหญิงวิมลสิริวัยห้าขวบเนี่ยครับผู้ชม
อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรกับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเป็นศพของน้องตั้งอยู่ที่
hitbox แจ็คนะเห็นไหมปาไปก็ไม่โดนเหมือนกันนะ
วัดเขาเชือกไม้ค่ะในพื้นที่อำเภอเขาตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
อันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าไม่โดนได้ยังไง อันนี้ผมรอช่วยเนาะ
ญาติก็รอรับศพเพื่อมาพิธีรดน้ำศพกัน
ถ้าเกิด เราเป็นสถานการณ์แบบนี้แล้วไม่ใช่ตัวที่บีบไม่ช่วยอย่างเช่นบอลบอลนะแต่เป็นแจ็คแบบเนี้ยอ่า
หลังจากนั้นช่วงเวลาใกล้เที่ยงที่ผ่านมานะคะศพของน้องมาถึงที่วัดค่ะ
เราค่อยช่วยก่อนก็ได้นะอันนี้ผมตันไม้เขาได้ขอเลยต้องจำเป็นต้องช่วยเลยทีเดียวเนาะ
น้ำศพกัน ญาตินะคะยังอยู่ในอาการโศกเศร้าทีมข่าวไปเจอยายของน้องกระติกคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ถ้าไม่พกไทยก็พยายามบล็อกให้ได้ทีหนึ่งเนาะ อันนี้ผมบล็อกได้ทีหนึ่งแล้วเขาไถไปกลางไม้พอดีเลยนะ
ไปเจอยายนะคะของผู้เสียชีวิตอีกคนหนึ่งขออภัยชื่อว่าเด็กหญิงสุรัชยานี่
อืม อันนี้ผมมือลั่นกดย่องไปนะ
ที่เสียชีวิตแล้วก็เจอศพก่อนหน้าศพน้องกระติกน้องกระติกไม่เจอวันนี้แต่น้องคุณแต่น้องรัชยาเนี่ยนะคะเจอตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแล้ววันนี้เรามาที่ของน้องค่ะ
เนี่ย วิธีการที่เราเจอแจ็คเดอะริปเปอร์พยายามวิ่งให้เขา เอามือมาตีเราเนาะอย่าเอาหมอกมาตีเราเพราะถ้าเกิด เขาตีเอาหมอกมาตีเราปั๊บนกเราหายเขาจะตีเราซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เนาะ
ก็ศพก็ตั้ง แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ไปเจอคุณยาย
อันนี้ต้องระวังหน่อยนึงนะครับ
คุณยายยังอยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะ
เพราะว่าเวลาแจ็คเขาเล่นกันเนี่ย
จากนั้นได้รับโทรศัพท์นะคะ
เขาจะถอยหลังแล้วตีนะ
ญาติของน้องโทรมาบอกว่าเนี่ยหลาน
กดตีแล้วถอยหลัง เออเนี่ยนะผมวิ่งไปหาเขาเนาะ
ศพที่อ่างเก็บน้ำเพราะว่าขับรถ
อันนี้ผมพยายามยืนใกล้ๆเขาเพื่อกันเขาฟันหมอกใส่นะ
ไป ปรากฏว่า
อันนี้ผมพลาดนะจริงๆ
เหตุการณ์นี้เศร้าสลดมากค่ะพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะพ่อของน้องเข้าไปเจอร่างสาวของเขานะคะก็คิดว่า
เขาอาจจะฟันหมอกใส่ผมได้นะเมื่อกี้ นี่นกผมใกล้หมดแล้วนะ ผมเลยตัดสินใจข้ามทิ้งทันทีเลยนะ
น่าจะรอดนะหลานฉันแต่ปรากฏสุดท้ายคุณหมอบอกว่า
อันนี้ผมรอครับเห็นไหม
ใจสลายทันทีไม่ทันได้บอก ลากันนะคะ โดยปกติแล้ว
คือเราจะหลอกเราต้องหลอกให้ว่าเรากำลังจะไปข้ามแผ่นไม้หรือหน้าต่างเพราะแจ็คถ้าเกิดเขาไม่ได้ใจเย็นพอเนี่ย
ช่วงหน้าแล้ง
เขาจะ
เส้นทาง
ปาหมอกไปทันทีทันใดเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดแจ็ค rank สูงๆเนี่ยอาจจะใช้ trick นี้ไม่ได้เพราะว่าแจ็ค rank สูงๆเขาจะค่อนข้างใจเย็นเนาะ
รถที่นำทางทางด้านของคนขับนะคะคุณปณิ
ตัดกลับมาการแข่งเนาะ การแข่งว่าการ กับเกมนะฮะผมพับไม้นี้ทิ้งไปเลยเนาะเพราะถ้าผมไม่พับเนี่ยแจ็คจะวิ่งมาแล้วเอาฟันหมอกตบผมได้นะอันนี้ ผมพยายามหลบมุมเนาะผมกลัวแจ็คจะฟันหมอกมาได้นะครับเพราะว่าแจ็คคนนี้เขาปีเปอร์มาเนาะ ซึ่งการพกปีเปอร์มาเนี่ยมันทำให้ฟันหมอกได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ
นั้นหลายชีวิตเอาตัวรอดได้
ถ้าแจ็คไม่ได้อยู่ rank สูงมากก็พยายามแบบหลอกว่าจะข้ามแผ่นไม้หรือหน้าต่างหรือจะวิ่งไปทางใดทางหนึ่งอะฮะ เนาะ
คุณแม่ตอนนี้แตก
อันนี้ผมหมดที่ไปจริงๆเนาะ
ได้บอกลากันเลยนะคะ เราไปฟังเสียงคุณแม่ของน้อง
เห็นไหมจูแป๊บเดียวก็ได้หนึ่งเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเตรียมแล้วด้วยนะตอนนี้
พวกน้าก็บอกแล้วว่าน้องไปแล้วอะค่ะ
อันนี้เหมือนเขาจะจับผมลงห้องวีแต่ว่าเนี่ย ด้วยพลังแห่ง perk ดิ้นไว สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผมจึงดิ้นหลุดนะครับ ปิ้ง ผมก็ได้นกฟรีมาอีกหนึ่งตัวนะฮะอันนี้ผมขอเก็บนกไปก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาจะจุดเครื่องแล้วผมต้องให้วิ่งเขาตีนะอย่าเอาฟันหมอกมาตีเราเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะตีเราตอนตาแดงได้อีกรอบหนึ่งเนาะ อาจจะทำให้เกมพลิกได้นะครับเนาะ พยายามพับไม้ทิ้งไปเลยเนาะแจ็คเนี่ยอย่าดักไม้เพราะว่ามันมีหมอกได้มันอาจจะตีมาได้นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาจะมาวิ่งมาตีนะ แต่ว่าผมก็ใส่นกไปดักไปก่อนเลยนะ
ของหนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
อันนี้ผมวิ่งหลบหลบหลอกหลอกกันฮะเนาะ เขาไม่ยอมตีนกเนาะจะรอให้นกหมดอันนี้เขาเทเลทิ้งแล้วฮะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับกรณีของ
เนาะประตูเปิดเรียบร้อยฮะเนาะ
อีกเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านี้ก็คือ
ฟันหมอบไปจังหวะนี้ฮะเราแบบ แจ็คเนี่ยเป็นตัวที่มีปัญหาเรื่อง hitbox นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ
ลองไปไล่เรียงดูนะฮะ
เนาะแจ็คค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง hitbox นะฮะเนาะ ก็ฝากทาง จี เอ็ม ปรับแก้ส่วนนี้หน่อยนะครับเพราะว่าเวลาแจ็คตีเนี่ยมันบางครั้งมันตีเหมือนจะโดนแต่มันไม่โดนนะฮะเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก gameplay หนึ่งกันเลยนะฮะ ก็เป็นการแบบอัดคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือเปล่าวะ
บ้านท่าคานหมู่สองตำบลท่าตะเกียบอำเภอ
ไปดูกันคลิปต่อไปเลยครับ let's go
ปรากฏว่าเรือล่มนะไปกัน
เดี๋ยวนะ อ๋อเออเนี่ย สาม สอง หนึ่งวาบเอ้ากดไม่ติด กลับมาอีก gameplay หนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เราเจอวูชางเนาะวูชางเนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นดีและถ่วงไม้แรกได้ประมาณสักแปดสิบวิเนี่ยยังไงยังไงคนก็ เนาะ อันนี้พยายามวูชางอย่าพยายามวิ่งไปเส้นตรงนะมันจะเจอร่างไว้อันนี้ ผมหลอกดักเขานะฮะเนาะ อันนี้ผมพลาดนะพลาดต้นเกมที่ไม่วิ่งเข้าวาร์ปเขาเนาะ อันนี้ผมยืนรอนะ เห็นไหม ยืนรอเพื่อให้เขากดตี แล้วเขาจะมาตี warp ทิ้งเนาะ อันนี้ผมพับ พก perk นี่มาเนาะ ฝูงเกือกม้าเนาะ มันจะทำให้เราพับไม้ไวขึ้นในระยะ สิบแปด เมตรจาก ผู้ล่าเนาะ เป็นเวลาแปด เมื่ออยู่ในระยะ เมื่อหนูอยู่ในระยะเวลา แปด วิ เป็นเวลาเวลา แปด วิ กับผู้ล่า สิบแปด เมตรนะ มันจะทำให้เราพับไม้ไวขึ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ล่างไว้เนี่ยจะตีค่อนข้างไกลได้มากเลยนะฮะ จะสังเกตได้จาก อ่า เนี่ย ไฟปลายไฟแดงๆ ไฟแดงๆของเขานะฮะ ปลายไฟแดงๆอะครับ มันจะตีโดนเนาะ อันนี้พอเราเห็นชาร์จมาใช่ไหมฮะ เราให้หลบหลังสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้ฮะ เห็นไหม หลบหลังกล่องเล็กๆเนาะ โอ้ย อันนี้ผมไม่ได้ใส่นกจริงๆนะ แต่ ผมไม่รู้ว่าพินเทสแปะ warp ช่วยไว้เนาะ อันนี้ถือว่าพินเทสเป็นงานมากเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำเนาะ วิ่งไปเก็บเกตเนี่ย ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะฮะ จริงๆจังหวะนี้ผมควรไปถอดรหัสได้แล้วเนาะ เอาล่ะ ไปดูมุมมองพินเทสกันเนาะ มูชางตอนที่ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีเกตตอนต้นเกมอ่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะ มันจะจุได้ง่ายมากถ้าวูชางไม่มีเกตตอนต้นเกมเนาะ นี่ฮะ พอเขาชาร์จมาเนี่ย ให้เราหลบหลังแผ่นไม้ก่อนเนาะ พยายามหลบหลังสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้เนาะ เห็นไหม เนาะ พยายามหลบหลังสิ่งกีดขวางอะไรกล่องลังแบบนี้ก็ยังหลบได้เลยนะฮะเนาะ หลบหลังสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้ครับ มันจะ มีโอกาสรอดจากการโดนชาร์จตีมากกว่าเนาะ สมมติคุณกำลังวิ่งเข้ามาแล้วเจออูชางชาร์จ ให้หลบหลังไม้นิดนึงเนาะ หลบเข้าไปลึกหน่อยนึง แต่ว่าอย่าหลบ อย่าหลบแบบไม่ลึกมาก เพราะว่าบางทีอาจจะโดน hitbox มหัศจรรย์ได้นะครับเนาะ อันนี้มันรับประกัน มูชางก็ขึ้นชื่อเรื่อง hitbox มหัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะฮะ
ห่างจากเรือเนี่ยไม่มากประมาณอยู่ทางทิศใต้ครับ
มูชางเนี่ย ถ้าไล่ไม้แรกไม่เก่งมากเนี่ยมันจะไม่สามารถ
ใช่ครับ อยู่ทางทิศใต้
มัน
จมต้นไม้อยู่ครับติดติดเขาบอกว่าติดต้นเขียวเขียวติดตอต้น
ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากหรอกนะ คือวูชางเนี่ยไล่ต้นเกมไม่เก่งเนาะบางคนเขาเลยพกปิงมาช่วยเนาะ
น่าจะเป็นต้นที่เป็นหนามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่า
อันนี้เป็นการช่วยที่อาจจะพลาดไปนิดนึงเนาะแต่ว่าเขาก็ช่วยได้ดีนะ
อยู่ตรงนั้นติดไม่มาก ในพื้นที่อะครับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาช่วยด้วย
คือ ไม่โดนตีฟรีเลยสักแผลหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือข้อดีของเขาเนาะ
ก็ ก็สูญเสียครับก็
อันนี้ผมมาถอดวีเปอร์เนาะเอาตาตานี้ผมเล่นค่อนข้างจะเทเกมหน่อยเนาะ
เสียใจกันทุกคนนะครับ ใช่ คือทำใจกันก็
อันนี้จริงๆพินเทสควรจะวิ่งไปที่อื่นด้วยซ้ำไปนะไม่ควรจะวิ่งมาตรงนี้เนาะ
ถือว่า แค่สบาย ไม่ต้องทรมานนะครับ
เพราะว่าโดนโซนเครื่องได้แต่ว่า
เกาะติดเรื่องนี้นะครับจนกระทั่งนะเมื่อสี่โมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ข้อดีคือเครื่องตรงนี้เป็นเครื่องของนักสำรวจเนาะ แล้วก็มันอยู่ชั้นสองเลยโซนยากหน่อย
ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับได้มีการนะเคลื่อนย้ายระดมคนเข้ามาเสริมนะครับเรื่องของการค้นหาร่างของนายตั้นนะคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นายวรวุฒิผู้บารมีธรรมผู้จัดการสมาคม
แต่ก็อาจจะโดนพีเปอร์โซนได้เนาะ อันนี้ผมไปช่วยเขาเองเนาะ บูชางเนี่ย ตัวที่ค่อนข้างจะแพ้ทางก็จะเป็นเมอร์เซนกับ seer เนาะ เพราะว่า seer จะทำให้ไม้แรกเนี่ยจุกได้
ใช้ชุดประดา
นานมากขึ้นเนาะ
เนื่องจากนะครับการสูญ
แล้วก็จะแพ้พวกเมอร์เซนเพราะมันช่วยหน้าเก้าอี้ได้ดีมากเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะทำให้ hunter เสียเวลาเนาะร้อย hunter ตีแล้ววิ่งเข้า warp ทันทีนะฮะมันจะทำให้ hunter ต้องเสีย warp ทิ้งทันตี warp ทิ้งแทนเนาะ แต่ก็ต้องระวังนะฮะเนาะถ้าเกิดคุณเนี่ย วิ่งเข้าช้าจริงๆเนี่ยมันอาจจะโดนได้นะฮะเนาะ อันนี้ไม่โดนนะฮะ วิธีการพับแผ่นไม้ ร่างไว้ที่ดีที่สุดหรือทุกร่างเลยนะคือรอให้เขาตีดักไม้มาก่อนนะอันนี้ผมหลบหลังแผ่นไม้เห็นไหมเขาจะตีไม่โดนนะ ถึงเราจะโดนปีเปอร์นิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากฮะ เนี่ยผมโยกลองกับเขานะ อันนี้ผมวิ่งเข้าไปใส่นกเลยนะเพราะว่าอันตรายถ้าไม่ใส่เมื่อกี้อาจจะโดนตีฟรีได้นะฮะ พยายามมองหลังไว้ตลอดเวลาครับเล่น seer ต้องฝึกมองหลังเนาะคุณจะได้นกไวมาก เนาะ ร่างไว้เนี่ยทำแบบนี้ได้นะฮะวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับวิ่งไปนิดนึงแล้วก็วิ่งกลับมานะฮะแล้วก็พับแผ่นไม้ เพราะว่าถ้าร่างไว้เขาไม่ได้กดตีดักนะมันตีไม่ทันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาคิวกันอยู่นะ
ก็คงจะ ดูเรื่องกำลัง
อันนี้ผมพับทันทีเลยนะฮะเพราะว่าเราอาจจะโดนนั้นได้นะอันนี้เหมือนเขาจะหลงดวงไฟนะ ที่เขาไปไล่คนอื่นแล้วนะครับ แต่เหมือนเขาจะวาร์ปสั้นไปหน่อยนะฮะ
สามแล้วก็เลยจะขอดูภารกิจว่าเราจะยุติ
อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าผู้รับ ผู้รับเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวไว้ให้ดี
นะครับเพื่อที่เราจะได้
อันนี้เหมือนเพื่อนเขาวิ่งไปโดนตีนะ โอ้ย นี่เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะคือ แบ็ค เนี่ยเวลามันติดยันแล้วมันตีเนี่ยมันตีค่อนข้างไวมากเลยนะนี่ฮะเห็นไหม คือถ้าแปะไม่ดีอ่ะพินเทสกับพินเทสเนี่ยเสีย warp ฟรีได้เลยนะฮะ ก็พอวูชางมีเกตแล้วนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะฮะเนาะ มันจะเป็นตัวที่ไล่ง่ายมากถ้ามีเกตเนาะ วูชางเนี่ยไม้แรกจะสำคัญมากเลยนะย้ำเลยนะไม้แรกสำคัญเพราะ ถ้าเกิดไม้แรกจุไม่ดีเนี่ย มันจะเกิดอารมณ์ที่แบบว่า เพื่อนล้มไวแล้วโดนจับลากไปโซนเครื่องอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีกับใครเลยครับ คือมันโดนจับไปโซนเครื่องแล้ววูชางเนี่ยมันสามารถบีบให้มันเร่งเฟสได้เนาะ ก็ อันนี้ไม้แผ่นนี้ผมจำเป็นต้องพับทิ้งไปเลยเนาะเพราะว่าเผื่อคนเฝ้าสุสานเขาวิ่งมาอาจจะได้สปรินต์ออกไปได้นะฮะ อันนี้เหมือนเขาไม่รู้นะว่าหลุมอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ผมส่องนกอยู่นะ ผมนึกว่าเพื่อนโดนไล่เนาะ นี่เดี๋ยวดูด้วยนะฮะ พอเราเห็นล่มมาปั๊บฟุบให้วิ่งออกเลยนะ เพราะเราเดี๋ยวเราอาจจะโดนตีกระเด็นออกจาก ประตูได้นะกระเด็นกระเด็นออกทางกระเด็นอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็โดนจับนั่งฟรีได้นะอันนี้ต้องระวังเนาะ ก็ ทริคของการจูอูชางเนี่ยถ้าเป็นร่างไว้เนี่ยให้พยายามหลบ หลังสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้หรือถ้าเกิดเขาจะชาร์จตีดักไม้ให้เราวิ่ง ไปหลบหลังแผ่นไม้นะครับเนาะอย่าเพิ่งพับทันทีวิ่งเข้าไปหลบก่อนให้เขาตีเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยพับทิ้ง เนาะ หรือเวลาเขาตีดักเนี่ย ก็ดูด้วยว่าเขาจะตีไถไม้ไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวูชางเนี่ยเขาจะไม่นิยมตีไถไม้กันนะครับเนาะเพราะว่ามีโอกาสจะโดนพับไม้กลับมาสูงมากนะครับเนาะเขาเลยนิยมตีดักเฉยๆเนาะ ถ้าเป็น ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าดักได้ก็ ดักก็ มั่นใจว่าดักได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะเนาะถ้าจะดักอ้างไว้นะแต่ร่างแบ็คเนี่ย อาจจะดักยากหน่อยนึงนะครับเนาะ ถ้าเป็นไม้ลึกจริงๆเนี่ยวูชางเนี่ยดักได้นะฮะต้นเกมเนาะ ส่วน วิธีการโจกไม้แรกวูชางก็คร่าวๆแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดวูชางไม่ได้แบน seer เนี่ยแนะนำว่าให้หยิบ seer มาเลยนะครับทุกตาเพราะว่าวูชางค่อนข้างจะแพ้ทาง seer และเมอร์เซนเพราะตัวพวกนี้ เป็นเมอร์เซนเนี่ยมันช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ได้ดีและทำให้วูชางเบิ้ลได้ยากมากนะครับเนาะ ส่วนเอ่อ เซียเนี่ยจะทำให้ไม้แรกจูได้นานขึ้นนั่นเองและไม่โดนจับมาโซนเก้าอี้เนาะ วูชางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกมจะไปได้รูปเกมจะไปได้ดีก็ตอนที่เพื่อนจุไม้แรกกับช่วยไม้แรกนั่นเองนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ทริคคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบในการอธิบายทริคของผมอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ผมก็จะ พยายามรวบรวมทริคมาเพิ่มอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า